สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
หนูใบเตยคนอุดรค่ะ
กำนันแย้มปูกับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
มากินข้าวเช้านำกันครับบานี้ครับ แกง บ่เป็นแกงต้มส้มปลาค่อนะครับผม ต้มส้มปลาค่อใหญ่ มื้อนี้ใบเตยจะกินปลาใช่ไหมลูกบอกว่าจะกินปลาไม่มีไข่นะครับมีเมนูนี้บ่มีไข่อ้าวกับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกันนะครับ ฮะเอาไปปูละตอนเลยเอาไข่ให้ใบเตยว่าลูก ใบเตยลองเอาไข่มันเนาะ
ชิมไข่ไหม
ทีมไข่เล่เนื้อนี่เนาะ โอ้โห เอาไปเลยถ้าเหลือเดี๋ยวปู่จัดการเองพูดนะ
ระวังกลาง
ปลากำลังจะว่างไข่ครับผมแต่ไข่ยังมันใหญ่อ่ะ
กำลังยำใส่
กำนันเยี่ยมจะมั่งหัวนะครับ จะมั่งหัว ไหนเอาไส้ตัวไส้นี่มาให้ปู่ตัวที่เป็นไส้มันตัวนี้เป็นไส้ หนูเอาไข่มันไป โอ้ห่อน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  ห่อนห่อนครับกินพ่วมห่อนฟอนพ่วมเมา อ่ะ ชิมน้ำแกงกัน เยี่ยมเลย อ่ะของเขาลงข้างล่างดีกว่า ใบเตยได้เข้ายัง อ่ะ นี่นะ
บัดนี้แซ่นผักอีตูหอมเนาะ
ว้ายมันขาดบ่ได้เนี่ย
ต้มปลานิ่นก็ใส่ได้เดะเนาะ
ได้เลยเนาะผักอีตูมันกับ
มันจะออกเป็นลาวๆแบบหอม
ต้มเหล้าแกงเหล้าเป็นแกงก็ใส่ได้ต้มก็ใส่ได้ ถ้าส
บ่คิดพ้อบ่คิดพ้อจักเทื่อ
มเนี่ย ใส่ปลาค่อ โอ้ยังบ่ลืมเราเมื่อกี้ <laughs>
เดี๋ยวออกให้ ให้เขากิน
เป็นไงใบเตย ไม่เอาไข่ใช่ไหม ไม่เอาไข่หนูก็พูดบอกเขาไม่เอาตัวลูก ผมกินได้ไหม กิน
กิน
เนื้อมันเนื้อปลาธรรมชาติมันจะ มีรสเฉพาะเขามันจะเป็นหวานนุ่ม
แต่ทอดก็กิน ทอดก็กินอยู่เด้
กินได้ไหมลูก กินได้ปะถ้ากินไม่ได้ไปเจียวไข่หรือว่าไปไข่ดาว
ซดน้ำมัน
จดได้กินได้ปะ
เป็นไง
ขมอ่ะ
มันขม
ขมยัง
ขมอย่างน้อมาเนี่ยเนาะ
ขมผัก
เอา ผักก็ต้องพยายามฝืนกินนะลูกนะ กินไปกินมา มันก็จะกินได้เพราะว่า ผักเนี่ยมันจะเป็น มีประโยชน์ต่อร่างกาย มันจะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บ่ให้มันเป็น โรคเป็นไข้บ่ให้เป็นคนออดๆแอดๆ <coughs> ทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทาน ทำให้เราสุขภาพแข็งแรง เนาะ ดีนะผักไม่ใช่ไม่ดีนะผักเนี่ยดีมาก
ไม่ได้กินยังมันเนี่ย
ไข่เจียว
โอเคไป
เจียวโอเค
เดี๋ยวผัวกินรอ กินไปได้ครับนิดหน่อย เฮาดองๆอยู่เนี่ยว่าจะกินตัว
ที่อยากให้กินต้มแบบ ต้มนึงมันก็มักผักอีตูนะ ดูตะกี้เราใส่เกลือดิ
โอ้โอ้ ปลากินตัว
ตะกี้ไม่เคยใส่เกลือดิ
ไม่เป็นไร ต่อไปก็จะมักเองนะครับ ไปละจองปลาลูกไปเฮ็ดไข่เจียวกัน พ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่มันจะมีตำนาน เรามาหลาย นะครับเป็นเรื่อง นิทมนิท่านเป็นเรื่องแต่งเรื่องหยังเกิดมาเพื่อล้อเลียนกันก็มีไปนะครับ ไปหน้าครับพ่อเฒ่า <coughs> พอดี ลูกเขยไปตึกแหเนาะ ไปตึกแหกันเลย ได้ปลาค่อใหญ่มาตัวนึง ก็เลยมาต้มปลาแกงปลาจังซี่ละ พ่อเฒ่า หาเห็ดของเราก็แก๊กๆไปละ บ่ดีสุกแล้วลูกเขยก็เลยเอิ้น พอ มาเลิกกินข้าววะเนี่ย ทางพ่อเฒ่าหัวดีเนาะ เอากินก่อนเลยจงตั้งแต่หัวมาไว้ให้กับพ่อว่าซั่น จงตั้งแต่หัวไว้กับพ่อดอกว่าซั่น นึกหัวปลาก็ยังผมตักออกมาเนี่ยเนาะหัวใหญ่ ลูกเขย กัดแถวพวดๆหรือวะ จื้อไว้ พ่อเฒ่า พอดีลูกเขยกินอิ่มแล้ว จงหัวปลาไว้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าครับพอดีลูกเขยไปแล้วก็ ว้ายกล้วยเขามาใส่ผ้าขาวโอ้ยบักซัวเอ้ยบ่ฮู้จักหม่องมันแซ่บตัวหัวมันนี่ว่าแต่เด้ <laughs> มื้ออื่นมาแล้วบัดนี้ มื้ออื่นมา ฮอด เวลาเก่าคือเขา พอลูกไปอัน ลงหนองหาปลากันเด้อว่าซั่นเด้ เออเออเออว่าซั่นนะ คันเฮ็ดแล้วแล้วก็จงหัวไว้พอเด้อว่าซั่น <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นยำ ลูกเขยก็ ว้าย ลงหนองคือเขาแล้วแต่ว่าบ่หว่านแหมื้อนี้เอาสระโอไปนะครับ พี่น้องรู้จักสระโอบ่โตมันเป็นเล็กกอปลารดนะครับ มันเป็นรูปสระโอ ขวดขวดขวดน้ำขี้ตมละบานมันพอดีมันขวดนะครับ ปลารดมันก็สิเข้าไปอยู่ในตัวสระโอมันออกบ่ได้ก็คือนั่นแหละครับ ผมเคยใส่อยู่นะครับสระโอกอปลารด ให้สระโอไปกอปลารดไปขวด ได้ปลารดมาแล้วมาต้มแล้วบาดเนี่ย ตัดหัวตัดหัวตัดหัว <laughs> คือเขาบาดเนี่ย พอดี ผมแล้วก็ใส่เลยแล้ว พอดีอิ่มแล้วก็เลยบอก อ๋อ หัวปลาอยู่ในหม้อเด้อพ่อว่าซั่นเด้ บักทั่วเอ้ยว่าซั่นนะ <laughs> พอดีลูกเขยไปแล้วกล้วยมาใส่พระเขาว่าซั่นเนาะ เปิดฝาหม้อขึ้นมีแต่หัวปลารด <laughs> เฮ็ดคอหลอกแก่แล้วกัดแก้วปวดปวด <laughs> เลยแต่หัว <laughs> อ้าวเป่านี้ท่านถ่าซ้ำซ่าใบเตยทอดไข่เจียว กินได้แล้วทีเนี้ย มันคงจะโดนกลิ่นผักกระแยง
ผักอีตู่
ผักอีตู ผักกระแยงก็ใส่แซ่บเด้ อย่าว่านั่นนะแต่ว่าผักกระแยงเขาตายเบิดละ มันบ่แม่นยามมัน
หือ เฮ็ดเองย่องแต่เจ้าของเนาะ
อร่อยเลยถูกใจแล้วทีเนี้ย
นัวพอดี
พอดีเลยเหรอ ชิมกันนะ
แต่ทอดไข่แซ่บปานใดดอก สมกับมักอยู่
ตั้งแต่หนู ตั้งแต่หนูมาเหนือตั้งแต่เริ่มทำกับข้าวหนูทำไข่เจียวเลยเดียว
โอ้
แม่ป๋ายังทำเค็มอยู่เลย
โอ้หนูทำอร่อยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ป้าป๋าทำเค็มบางครั้งป้าป๋าก็ทำ
โอ้
โอ้โฮ
นัว
มันก็มีอั่นเค็มแหน่ล่ะจางแหน่
แต่หนูทำไม่เคยเค็มใช่ไหม
นัวพอดี
มีแต่พอดีกับจืดใช่ไหม
หม้องกินมันหลายบ่พ่อเป็นหยังเพิ่นคือมักผู้เฒ่ามักกิน
ก็บ่รู้คือกัน
แต่ว่าสมัยนี้ใส่เนื้อก่อนเลยเดะ
มันจะมี ซุมที่เป็นอยู่นำนะมันจะเป็นคล้ายๆ มัน นี่เป็นหม่องมันๆหม่องหยังซึ่ง ติดกับหัวติดก้างติดกระดูกติดหยังอะ
แก้มกับ แก้มกับคางนี่บ่
เนี่ยที่มันติดอยู่จังซี้มันเนี่ย
ว่าอยู่ผู้เฒ่าก็มักกิน แต่มาสมัยนี้บ่มีเลย <laughs>
ที่มีคือเขาผู้ที่
ได้มอง
เคยกินแต่น้อยเคยกินมา
จ้ะ
เป็นไงบ้าง เมื่อเช้าไปไส
อืม
ปู่พาไปหยัง
ก็แต่ว่า
หนูคิดวังไหนก็อยากตื่นเช้าไปวัดน้ำปู่ เพราะว่า
อยากไปดู
อยากไป วันนี้อธิษฐานอะไรบ้าง
ฐาน
อธิษฐานว่า ทานแล้วให้ไปหาใครให้ใครได้รับ
นี่ตัว
พระโตเหรอ อธิษฐานจิตตั้งจิตนิ่งเลยใช่ไหม
นั่งจิตนิ่ง
นิ่ง ใครจะรู้แล้วนะว่าเพื่อน พระ ว่าตรงนี้แล้วก็กราบคนว่าตรงนี้แล้วก็กราบ ได้ไหว้พระทุกวันเลยใช่ไหม ทุกมื้อเนี่ย การที่จะมาร่วมกิจกรรมการร่วมกลุ่มคงจะต้อง ไปตามกัน ไปตามยุคของโควิด ก็เลย เฮ็ดให้ มันบ่เป็นห่างเหินดอกแต่ว่ามันก็ต้องจำเป็นต้องห่างเหิน คนมาหากันนี่แต่เก่านี่โอ้ยแล่นกอดกันโอ้ยคิดฮอดหลายคิดฮอดหลาย เป็นไงมาจั่งใดเดี๋ยวนี้อยู่จั่งใดกินจั่งใดเหรอว่าซั่นเด้
เดี๋ยวนี้เด้แมสแมส
เดี๋ยวนี้ใส่แมสนะฉีดวัคซีนหรือยัง เอาใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน สวัสดีก็บ่ได้ อันนี้บ่ได้จับมือกันนี่เอาศอกใส่กันเอาลองไปเตยลองดูสิ นี่ เนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ดูมือนี่เปลี่ยนไป เฮาก็ปรับตามกระแส สำหรับกินข้าวเช้ามื้อนี้ กับแกงปลาค่อนะบ่เบิดดอก ตัวใหญ่นะครับกินบ่เบิดดอกไว้แล้วกินเที่ยงได้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ